ชีวิตติดครัววันนี้เจ๊อยากกินอะไรแซ่บๆ สามีสุดที่รักก็จัดให้เลยค่ะ1เมนู ก้อยกุ้งมะนาว เมนูก้อยแซ่บๆที่สีสันเปรี้ยวปากสุดๆ มาดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ สามีเจเริ่มที่วิ่งไปเก็บมะนาวลูกโตๆสีเขียวสดจากสวนหลังบ้านนำมาล้างให้สะอาด แล้วหั่นมะนาวให้เป็นแว่นๆ ชิ้นบางๆจะได้กินง่ายๆและไม่ขม หั่นไปเลยค่ะ หั่นเสร็จก็พักเอาไว้ในถ้วย ต่อมาสามีเจ๊นำกุ้งสดตัวโตๆมาเด็ดเอาส่วนหัวออกและปอกเปลือกออกให้หมด นำเส้นดำที่หลังกุ้งออกด้วยไม้จิ้มฟันเพื่อความสวยงามน่าทาน เสร็จแล้วพักเอาไว้ในชามเตรียมทำความสะอาดค่ะ ใส่กุ้งลงไปในชามและเติมน้ำใส่ ล้างกุ้งให้สะอาด เทน้ำทิ้งไป จากนั้นใส่โซดาลงไปให้หมดขวด ใส่เบกกิ้งโซดาและล้างกุ้งให้สะอาดอีกรอบ โซดาจะกัดให้เนื้อกุ้งเนี่ยเกือบสุกและก็กรอบมากขึ้น เมื่อกุ้งสะอาดแล้วก็เทโซดาออกได้เลยค่ะ และเราก็มาเข้าวิธีการทำกันเลย สามีเจ๊เตรียมชามขึ้นมาใส่น้ำตาลลงไป ผงนัว น้ำปลา น้ำปลาร้า และบีบมะนาวลงไปเลยค่ะจุกๆใช้ทัพพีคนๆให้น้ำตาลละลาย คนไปเรื่อยๆให้เข้ากัน จากนั้นใส่กุ้งสดและมะนาวหั่นแว่นลงไป ปรุงรสด้วยข้าวคั่วและพริกป่น จากนั้นคนทุกอย่างให้เข้ากัน ให้รสชาติคลุกเคล้าไปทั้งชาม แค่เห็นเนี่ยเจ๊ก็น้ำลายไหลละ เมื่อเข้ากันดีแล้วก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูก้อยกุ้งมะนาว เมนูแซ่บๆ จี๊ดที่มะนาวเด้งที่กุ้ง รสชาติอร่อยลงตัว เผ็ดซี้ดซ้าดหอมมะนาวหอมข้าวคั่ว โดนใจเจ๊ทั้งเมนูทั้งคนทำเลยสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ